นอนว่าสิยัดก็บ่ได้ยัดมาแล้วก็มาแล้วบัด
แม่นมากเนาะเนาะ
เฮ็ดนิ้วเก่ากูอยู่ทางเครื่อง
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้มานากับพอได้เฮ็ดอีกเลยพี่น้องเอ้ย มีเฮ็ดละโงกป๊อดหลายดิมีแต่หลอกจุ่มๆนี่ แล้วแกงกินเช้าอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ แกงเฮ็ดละโงก ไงตัวนี้ตีตีนไงคอสั่งนี่ ไง
ได้ดอกมัน
หลอกมันก็เต็มคุพี่น้องเอ้ย หลอกมันก็เต็มคุมึงแน่
ตีนมันว่าไง
หลอกเดียวเต็มคุ
ตีหน้าลำพา
โอ้ตัว ไงหลอกนึง ไว้เน่าเลย อันนี้กะตัวมันเถ่าอันนี้ หลอกเถ่ามันใส่คู่อันนี้ ไง ตีนมันนะบักยาว โห
ไปที่โทรลิ้นน้ำอีปูบ่จื้อเพชรมันคืน
มึงเนี่ย ปาโต มีแต่ดอกจุ่มๆทั่วไป
มันออกแล้วบ่ว่าบ่ได้โทรมัน
บ่ออกแล้ว
คือเก่าหนนะเสียออกไปยัง มีมีแต่ดอกจุ่มเจ้าเห็ดขายอะไรเนี่ย
บ่ได้ขายแล้วกินหนึ่งใส่ตู้ไว้
จะจะ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวว่าขายนั้นโถ บ่อยากแท้สิหรอก
ได้ผัวหนึ่งไว้
หนึ่งใส่ตู้ไว้กินนะ
หนึ่ง
<laughs> ว่าจะขายไม่ว่าจะขาย ร้อยหนึ่งก็ไว้ผมเนาะหรือว่าสามสิบกินนี่
อืม
ร้อยหนึ่งสี่ใช่ปะ สี่สิบห้าสิบผู้ร้อยหนึ่ง
นี่สามสิบติบ่
สามสิบอันนี้โอ้ ก็พอซื้อไอ้นี่
พอซื้อได้ที่บักเวลา
ปลานั่นแกงกินบ่เบิดได้ขาดนึงนี่
เป็นโล
โลปลายผู้ มีของปลาพี่น้องเอ้ยหอดยามหายามหน้าเด้ กินของปลาได้มันนี่จะหาเห็ดพ่ออีกจังหน่อยนี่
พ่อก็เริ่ม
เห็ดผึ่ง
เริ่มออกเลย
เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งขาว อืมนี่ มีแต่ดอกงามๆเห็ดผึ่งกะ บัดไปหามันได้มีแต่ดอกเถาเนาะมันนะบัดไปมันนะโอ้ยวะ
อืมน่ากูจัญญาเลยอ่ะ
เนาะไปตาข้านนะมันนะ
อืม ถ้า
ไปบัดมีแต่ดอกเถาๆอะ
อันนี้ก็ต้มเห็ดขม
นี่อันนี้บัดมีแต่ดอก ถ้าเราไปหามันก็ปวดอยู่ดอกเนาะมันนะ
อืม
มันย่างจะลอยมีแต่ดอกเถา
มีแต่เขาไปเห็นก็มีแต่เขาอ่ะ
อืม ออกใหม่มันไง
อ้าวหลานนั่นน่ะเต้นหนังรอง
มีแต่ดอกผักเขา
หาหานี่ก็คนซื้อมอนเนาะมีแต่ดอกนมแบบนี้
ไปไม่นั่นฉันมียืดไปเบิด
นี่ อืม
เห็นเข้ามาชาว่านี่แหละจังหวะ
เห็ด เห็ดผึ่ง
งามอ่ะ
เห็ดไข่เนาะเนาะเนาะ
เฮ็ดเพิ่งขาว
ผึ่งขาว แกงแซ่บมัน นี่แข็งซ้ำนี่ อืม
เห็นง่ายค่ะบ่เอาเมียอะไร
เอาเฮ็ดลงหม้อพี่น้องแกงสูตรเก่าสูตรเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มึงบ่ได้เอาสิ่ง
นี่เฮ็ดกับเฮ็ดสีเท่าๆในมื้อนี้บ่คือวานนี่ วานนี้แกงเฮ็ดนุ่มวานนี่
เอาน้ำเอ้ยนั่นได้มันบ่กินอยู่น้ำแม่
มื้อนี้เฮ็ดเฒ่ามื้อนี้
ดอกนมมัน
เด้อสนองอยู่น้ำแม่มึงอย่าไปก็ไปเด้อ
หลอกนมไว้กินมื้อใหม่พี่น้อง
หนึ่งใช้ตู้ไว้
อันนั้นนี่ก็ไปฉันก็บ่ได้ไปได้
นี่หน่อไม้ต้มน้ำพี่น้องอันนี้ หน่อไม้หามาเลยเนี่ย
ไปเห็นลูกเมียน้ำตามแล้ว
หา ซื้อน่ะ
โอ้หน่อไม้ต้มสองมื้อพี่น้องเอ้ยนี่มึงทรงนี่
เข่าไม่เข่าโต๊ะ
<laughs> ต้มหน่อไม้น้ำ
มันสิมาบ่
แกงเห็ดน้ำพี่น้อง อาหารพื้นบ้านเฮาพี่น้องมื้อนี้
หน่อไม้ก็หาเองต้มล่ะ
เฮ็ดก็หาเองพี่น้องเฮ็ดคือคุณพ่อไปหาพี่น้องมื้อนี้
กิน จังบ่เบิด
<laughs> กดบุยบุยอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
แกงนัวน่ะไป
ก็เดินก็บ่สิสิลงมือเฮ็ดเองนะมื้อนี้ ปาดพริกพี่น้องใส่ไป นี่ เอาพริกใส่ ใส่ลายก็แสบหลากพี่น้องเอ้ย ไม่มาแสบปากเลยแสบหลาก มาเขาเขาอันคิดอยู่ว่าอหย่างเล่อหย่างเล่ปะเขาคิดว่าสิพริกนัวพุ่นแหละ พริกนัวใส่พี่น้อง ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่พี่น้องพดบุยบุยพริกนัวใส่กันนี่ เฮ้ย
จะใส่แล้ว
ยัง
แกงนัว
พริกนัวนะ
เออ
โอ้ใส่หลายเทื่อแทบมันนี่เฮ้ย เอาส้มใส่พี่น้องมานี่นี่ ส้ม ยอดใบติ้วโอ้ ใส่ลงไป พดบุยบุยอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาปลาแดกใส่พี่น้อง สด เอามาตุกเลย ปาดโต แซ่บไปกินบ่แซ่บไปกินพี่น้องเอ้ย ถ้าแต่สุกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แกงเฮ็ดอีกมื้อพี่น้องอาหารเช้ามื้อนี้ แกงเฮ็ดดักโงกพี่น้องเอ้ยแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ เห็บห้อยพี่น้องแกงเห็ดสุกมาตักมาใส่ถ้วยเลยพี่น้องมากินเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ดละโงก แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้อาหารเช้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดละโงกอันนี้กา ตัวอะไร เขียดตะปาดพี่น้องอันนี้
คิดตะปี
เขียดตะเป็ด ขายาวคือเป็ดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ต้มเขียดตะปาดพี่น้อง เขียดตะปาด แกงเห็ดละโงกเห็ดขมพี่น้อง เห็ดขม ปลาแซ่บๆพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดขม เห็ดรวมพี่น้องเอ้ยแซ่บๆพี่น้องผู้คุณพอตักให้เบิ่งฟ้าสวนอ่าตุนทวนพี่น้อง โอ้ย แต่แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเลยกินนำกันพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึงพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง
ขอบ้างแบบใหญ่วางนะ
มีนใส่มีนใส่วะ
อืม
เห็ดละโงก
สวย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สวยข่าวเศร้าข่าวสวยที่เก่านะ
บายดีพี่น้องนี่มันข้าวแกงเฮ็ด
โอ้
ต้มเขียดอีกพี่น้องไว้น่ะ
เนาะ
ไปการเขตใช่ไหมนะ น้องนี่บอกเข้มน้องนี่นะ
บอกเฮ้ยเมื่อคืนฝนตกเลย
ฝนตก
ตกเนี่ย
ไปเอาไปหาเขตใช่ไหมครับ
ถามกันได้พี่น้องเอ้ยแกงเฮ็ดจังงง
น้อง
เข้า
น้องกลับไปคือเข้ม
น้ำไหล น้ำไหลมันยังเริ่มจางหน่อย
ต้มเขียดพี่น้องเอ้ย
ตายเสียเลย
ได้ปะ
อืมอืม ก็ปลูก
นี่พี่น้องไข่พี่น้องเอ้ย อืม
หมูข้าวเสร็จปะ
ไข่เขียดตะปาด
อื่นเขียนอื่นข้าว
แกงเห็ดเพาะไอ้เนาะ เห็ดเพาะบอกพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะ
ลง
ออกจูมาหา
ถึงจะหา
พอผมบาดแล้ว ตายปะ
ก็พอได้กินนะ
ต้มหน่อยให้พี่ผมมองไม่ได้มันกลับกินนกคุณ
ผมไปยังเด้อ
ว่า อืมสวยสวยมากมันออกชุบเลย
ครับมึงนะ
เราจะเดินใช่ไหม
มันแถวนั้นได้
มีคำนะครับไปว่า ว่าไปอ่ะ เอาไปก็
เขาได้ลงไปไถนาพี่น้อง
อากาศดีพี่น้องเอ้ยทั้งฝนจะตกครับ
มาอากาศไถนาพี่น้องเลย
ยกมือคน
ฮะ
อือ
ไปอย่างของยาวนะ เห็ดหวายพี่น้องเด้อกินข้าวกันพี่น้อง อืม เอาสิข้าไปเสียดายพี่น้องเอ้ย ปืนกินที่เก่า โอ้ยกินแล้วนะ กินกินแล้ว บ่ มันกินอิ่มไปหรอก
แบบอื่นก็บ่
มันเกลือก็วะ ไข่ เขียดตะปาด เขียดข้ามมือป่ะ
อืม มีหน่อยนะในฝนตกอ่ะ มีคืออัน
คืนว่านนี่ก็บอกเขียน หน่อยจะทำ
ว่ามีตา
เออ
แกงอืมช่วงเขียดตะคำอ่ะอืม ใช่ อืม
จุดว่าย่างไม่จุด
ฮะ
ตกผม
พวกเราทำนะ
ฮะก็อืมใช่
มันไหนมันหนังเมื่อไฟ
<coughs> จุด
เมื่อคืนการน่ะ ถือกระไพ่ไม่ปูว่าจะต้องจุกลงไปมัน มันยังไม่อ่ะถือก็กระไพ่ อืม
ไปพอแล้ว
อืม มันบไดมีแต่อันเดียวมันมัน
ไป
อืม กระไพ่คนขี่ม้าขี่กาวเฮ้ยเอ้ยถึงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเสือแหลลงว่ะเราถือจุกเหงื่อว่ะ
แฮนแฮน <coughs> แฮนแฮนบ่ อืม
หอมแห้งใช่ไหม ถึงทั้งหมด
อืม
มันได้ยังไง
อยู่เป็นแล้วเนาะ ยุ่งไปถึงยุ่งกาย กินแข่งเฮ็ดเนาะกินเมื่อไรก็ทำเก่าแต่มันเก่า
เนาะ ไม่วะ <coughs>
ทำแซ่คือปัญหาอื่น ไปถึงไฟแถวนี้
ตอนนี้
ไฟโบ
เจ้าบอกไปไปไปเถอะ
อือฮึ
ทางนั้นว่า
จำไม่ได้หรอกเหรอวะช่วงนี้
ทำได้ ไปแล้วความดอก
ไปย่ำไม่ได้ไม่ได้เอาของมากินได้ พอมาชิมาหอดหน้าอยู่วะได้ใครวะ
มาของโมงเนาะ
อืม
มึงมึงก็ มึงมาห้องนี้มา
อืม
ห้องน้ำใจมึงก็มาห้อง
หาสิ
อืม
หาเบิ่งตะเบนกับบ่เห็นบ่
ห้องผมนิ่ม อืม ห้องไปตอบก่อนใช่ไหม ห้องเจ็บคอก็ได้มันไปตอบแม่คุ้มเหรอ
เพลงได้ท่องจมูกโอ้ยต้อมต้อม
สำคัญ <laughs> มาผัวหมูมามา เอาข้างคานว่า ห้องเลย
ตายเว้ย งานของป้าเลย แบบพี่น้องเฮ้ยมันเลย มีน้องไม่พี่น้องวะ แกงเฮ็ด ต้มเขียด น้อง
มาต้มไม่เอา
เออ
กินหมูเบิด หลายอย่าง
เฮ้ยพี่น้องสวัสดีเก็บภาพบรรยากาศสวัสดีพี่น้อง กินแกงเฮ็ด กินข้าวแล้วก็สิลงไปหาไทยให้ไทยหน้าพี่น้องเอ้ยถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปพี่น้องว่าเบาเบาสีเฮ็ดคลิปอีกพี่น้อง
บ่ไถหน้านี่คือว่าจริง
อ้าวคลิปต่อไปอีกเลยบางไม่ใช่สิไปหาเฮ็ดพี่น้องเลยทำไมสิรู้เลย
แม่เบิ่งบ่ซีจะไถหน้าเป็นบ่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีวัสุขุสุขคนพี่น้อง
หวาน
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่ซีเด้อพี่น้อง